สำบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวลาวอุดมไชอีกคือเก่า มื้อนี้เราสิไปเที่ยวห้างสยามพารากอนทุกคน เดี๋ยวเราไปชมไปรับชมนำกันเนาะ ห้างสยามพารากอน เกิดนักท่องเที่ยวกำลังมาแบบ โอ้โฮ คึกคื้นขนาด คนหลายขนาด เบิ่งรถออกจากสยามพารากอนก็หลายแล้วเนาะ โอ้โฮ อันนี้ก็สิเป็นลูกค้าเขาเนาะ พอดีสิออกมา ออกแต่สยามพารากอนได้นี่ รถที่ติดอยู่หั้นน่ะ หลายแรง เดี๋ยวเราเข้าชมข้างในเนาะ แบบคึกคักขนาด คนหลายเต็มเลย ไป
แต่ไม่มีแอร์นะอยู่ได้เปล่ามันอาจจะร้อนหน่อย
เขาอยากเขาจะมีปัญหาแล้วทำไมลาสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่แล้วคุณไม่ลา
พี่จบปริญญาธรรมประโยคที่ 11 นะไม่ปริญญาธรรม 9 ประโยค 11 ประโยค รู้อ่ะปริญญาธรรม 11 ประโยค
ว้าว เส้นทาง
พระเอกมันเป็น
ข้างหน้านี่ก็สิเป็นแม่นตอนเราเข้าหม้องนี้ก็สิเป็นสถานีรถไฟฟ้าเนาะทุกคน เข้า โอ้โฮ เข้าข้างในแบบ คนหลายแรงเบิ่ง เขาซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นถ่ายเบิ่งสองชั้นสามชั้นเนาะ ขึ้นข้างบนน่ะ อ๋อ แล้วก็หันมาฝั่งนี้ก็สิทางเข้าสยามเลยเนาะ โอ้โฮ คนหลายหลาย ว้าว อันนี้ก็สิเป็นน้ำพุแบบสวยงาม โอ้โฮ สังเกตเบิ่งคือน้ำตกธรรมชาติเลยเนาะ แต่ว่ามันเป็นของคนเขาเฮ็ดเองเด้เนี่ย คือธรรมชาติแบบน้ำใสใสขนาด แบบชาวไปไทย ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาสิมาถ่ายรูปบ่นี้แบบงามขนาดทุกคน เขาเฮ็ดได้จั่งใดโอ้โฮ คือน้ำธรรมชาติอะน้ำใสใสแล้วก็มีหินมี ครบคือน้ำธรรมชาตินั่นล่ะแล้วก็สิปลูก ต้นมะพร้าวบ่ต้นอิหยังคะ กกตาลบ่ เรียนเป็นแถวเลย ฝั่งพู้นก็คนสิหลายเต็มเลย
ตอนวัดอะมัน16ก็17
ว้าว อันนี้ก็คือคนเขา กำลังเดินออกเนาะเขาลงจากสถานีรถไฟฟ้า ลงจากก็คือลงหม้องนี้ล่ะเด้อ เขาออกอ๋อแล้วคนขึ้นก็ฝั่งนู้นอีกเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไป ถ่ายข้างในเนาะเพราะว่าไผ เห็นบ่ สุดยอดเลย โอ้โฮ คนขึ้นก็ขึ้นคนลงก็ลงเนาะ มาแบบชนกันน่ะนะ ว่างแล้วล่ะเนี่ย อันนี้ก็สิเป็นหม้อง ซื้อตั๋ว แล้วก็สิได้บัตรแล้วก็สิขึ้นเลยเนาะขึ้นท่ารถข้างบนเนาะ สะอาดสะอ้างเบิ่งพื้น มีพนักงานยืนแบบทาความสะอาดหั้นนะ ว้าว แม่นบ่ รถไฟฟ้ามาแล้ว ว้าว อ้าว ทุกคน ຈັ່ງໃດคลิปนี้สาวไลก็ขอจบพຽงส่ำนี้นะ ຈັ່ງໃດก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวไลเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ